สวัสดีครับผมชื่อชาติชัยไกด์สเปนครับตอนนี้ผมตกงาน <laughs> ก็เลยมาขายมะพร้าวปั่นดำเนินสะดวกมะพร้าวหอม กินแล้วเพื่อสุขภาพชื่นใจกลิ่นหอมนี่ฮะนี่ดูทีครับผมอยู่ดำเนินครับดำเนินสะดวกตลาดนัดดำเนินสะดวก ตั้งแต่โตมาเนี่ยอยู่กับมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมนะฮะ ตอนนี้มีชื่อเสียงมากทั้งประเทศเลย ใครบอกว่าเนี่ยน้ำมะพร้าวปั่นนี่ต้องไปน้ำมะพร้าวดำเนินอย่างเดียวนะฮะมีชื่อเสียงมากตอนนี้ผมมาทำสูตร น้ำ มะพร้าวปั่นกับนมและใส่เม็ดบางรักเพื่อสุขภาพเม็ดบางรักนี่พอเราทานเข้าไปปั๊บนะมันจะพองและทำให้ไม่ให้หิวจะอิ่มอยู่ตลอดเวลาคนที่มี ที่อยากจะลดความอ้วนแนะนำให้ทานเม็ดบางรักครับผมเป็นคนที่ชอบทานมะพร้าวปั่นน่ะอันนี้เดินไปที่ตลาดก็ไปเจอเด็กเขาทำมะพร้าวปั่นผมก็สั่ง ฮะมันมีหลายเจ้าอยู่แถวนั้น ก็ประมาณ5 เจ้าผม <laughs> ไปทานทุกเจ้าเลยนะฮะแล้วก็คอยมองแล้วก็ดูคอยมองว่าเอ๊ะ ไอเขามีเทคนิคอะไรการทำก็ไปนั่งมองเขามีอะไรมั่งใส่อะไรมั่งก็ไปลองทำนะสรุปแล้วผมไปเจอสูตรของเด็กอายุประมาณ22ฮะเขาขายอยู่ที่ข้างบ้านนะฮะ เขาใส่เม็ดบะลักนะ ฮะก็ถ้าหิวเมื่อไหร่ก็มาหานะครับนะฮะ